และลำดับต่อไปเราจะมาพูดถึงใบงานที่คุณครูได้ให้ไปกันดีกว่า เรามี ขออนุญาตหยิบนะคะ ใบงานของเรา ในหน่วยหนูน้อยน่ารัก เราจะมีเป็นเกณฑ์การศึกษาใช่ไหมคะคุณตุ๊ก
ใช่จ้ะ
ค่ะเกณฑ์การศึกษาของเราคือเป็นการโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะนี้อ่าเรามาดูตัวอย่างดีกว่า เรามีมือโปรเรามีมือโปรในการโยงเส้นจับคู่ให้นะคะขออนุญาตนะคะ อ่าให้คุณฟ้องดีกว่า
ถ่ายมามืดนี่ไม่ค่อยชัดเลย
อ่าต้องขออภัยด้วยนะคะรูปตัวอย่างอาจจะไม่ค่อยชัด
อืม
ทีนี้เรามาดูว่า ภาพความสัมพันธ์ของเราในในหัวข้อหนูน้อยน่ารักเนี่ยมีอะไรบ้าง ภาพแรกภาพแรกจะเป็นเด็กนั่งไหว้ผู้ใหญ่ นะคะในนี้อาจจะดูไม่ชัดนะคะ
ใช่คุณครูไม่เห็นเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นเด็กไหว้ผู้ใหญ่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเด็กๆอ่ายืนสนทนากันด้วยวาจาและท่าทางที่สุภาพ อ่าอันนี้เป็นการนั่งรับประทานอาหารร่วมกันและรูปสุดท้ายอันนี้ยิ่งไม่ชัดเลยแต่ในใบงานชัดนะคะอันนี้เป็นรูปเด็กๆใส่บาตรพระ
นั่นน่ะสิ
นะคะ
โอ้ยแล้วคุณครูจะเห็นโยงไปถูกไหมเนี่ย
<laughs> ต้องใช้ความสามารถพิเศษแล้วค่ะคุณฟอง อ่าทีนี้เราก็มาดูเพราะว่า ภาพทางฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เหมือนกับทางฝั่งนี้เลยเพียงแต่ว่าคุณครูจะไม่วางเรียงกันคุณครูจะสลับที่กัน เราจะให้ครูฟ้องเป็นคนจับคู่ให้ดูดูที่ครูฟ้องจะจับคู่ได้ไหมอ่าเริ่มด้วยภาพแรกเลยดีกว่าครูฟ้อง
นั่นน่ะสิ เออคุณครูไม่เห็นน่ะ
เด็กๆเด็กๆนั่งไหว้ผู้ใหญ่
เด็ก
อ่าดูสิ
ๆอ่า อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมคะอ่าถ้าใช่โยงได้เลย ต่อไปเอารูปภาพไหนดีคะคุณครูตุ๊ก
รูปภาพอืมเด็กๆนั่งกันดีกว่านี่ไงคะเด็กน่าจะนั่ง
นั่งรับประทานอาหาร
รับประทานอาหาร
อ่า
นะคะรูปเด็กๆนั่งรับประทานอาหาร
อยู่ไหนเอ่ยครูฟ้องอยู่ไหนเอ่ยติ๊กตอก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 อยู่ไหนเอ
เอออยู่ตรงไหนคะ โอ้ยหัวเห็นหัว่เนงเนงโอ้ยหลายคนน่าจะใช่นะคะ
ย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
อ่ะ ปึ๊บ
อ่านี่ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างในการโยงเส้นจับคู่ภาพ ที่สัมพันธ์กันหรือเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง สองข้อ เดี๋ยว เรามาพบกับกิจกรรมต่อไปกันนะคะ